สวัสดีครับพบกับนัท19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้เอาใจแฟนๆที่อยากได้รถเก๋งขนาดเล็กที่มีความอึดถึกทนและประหยัดน้ำมันไว้ใช้งานในช่วงหน้าฝนแบบนี้กันบ้างดีกว่าและเท่านั้นยังไม่พอนะคันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถบ้านสายจอดอีกแล้วไมล์น้อยสุดๆเลยครับขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2013 Toyota Vios 1.5G Auto ไมล์ 70,000 โตโยต้า วีออส ครับที่สุดแห่งความอึดถึกทนแล้วของเครื่องยนต์นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครอยากได้รถเก๋งที่ใช้งานง่ายๆกลไกไม่ซับซ้อนทนไม้ทนมืออะไหล่ถูกค่าดูแลค่าซ่อมบำรุงถูกเจ้าตัวนี้ไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนกับปี 2013 Toyota Vios 1.5G Auto ใหม่ 70,000 ต้องบอกว่าคันนี้ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะครับแล้วไมล์น้อยสุดๆเลยฮะ 70,000 โลโอ้โหรถบ้านสายจอดมาอีกแล้วครับตัวนี้เป็นตัวเกือบท็อปเลยนะ 1.5G รถใหม่ป้ายแดงในยุคนั้น 690,000 บาทแล้วเป็นตัวท้ายเลยโฉมท้ายๆ Minor Change ของเจนที่ 2 นี้นะฮะเป็นโมเดลผลิตปี 2013 แท้ๆเลยได้สีขาวได้ชุดแต่งรอบคันเท่ๆโอ้โหคุ้มจริงๆนะฮะวันนี้เพิ่งล้างเสร็จเมื่อสักครู่นี้เลยนี่คือสีสันผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้เรามาแบบนี้เลยนะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 70,000 กิโลเมตรมาดูพร้อมกันเลยปี 13 ก็ Minor Change หน้าตาแบบนี้นะดูเหมือนกำลังอมยิ้มอยู่น่ารักเชียวด้านในเป็นสีเทานะฮะแล้วก็มีคิ้วโครเมียม3ชั้นแบบนี้โลโก้สวยใช้ได้นะฮะไฟหน้าถ้าปี 13 ด้านในมันจะออกเทาๆเข้มรมดำนิดหน่อยนะฮะเป็นโคม multi-reflector ก็ยังสวยใสดูดีใช้ได้มีไฟตัดหมอกให้ด้านล่างด้วยแล้วก็เจ้าของเดิมใส่สเกิร์ตมารอบคันไฟหน้าสองฝั่งโอเคยังสวยใสใช้ได้ไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยล้างขึ้นมาแล้วฝากระโปรงก่อน สีสันโดยรวมก็แน่นอนตามอายุ 11 ปีต้องผ่านการเก็บสีมาบ้างวันนี้สีสันให้มาโอเคนะฝาโปรงใช้ได้เลยสะเก็ดมีบ้างนิดหน่อยแต่ดูแล้วไม่เด่นไม่ชัดไม่ต้องยุ่งอะไรปล่อยผ่านได้เลยฮะเดี๋ยวขัดให้อีกรอบหนึ่งเคาะไปจัดว่ายังบางกันชนก็เช่นกันฮะสีสันใช้ได้นะฮะกันชนนี่ดูแล้วขัดได้ แต่ไอ้ที่ขัดไม่ได้ต้องทำคือสเกิร์ตด้านล่างครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเก็บสีให้เนาะคิ้วยงคิ้วยางเดี๋ยวเดินให้ใหม่นะครับแต่ตัวกันชนฝาโปรงอันนี้เราขัดให้นะครับ แถบขวาเท่าที่ดูก็ใช้ได้ครับแถบนี้ก็สวยเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเพราะฉะนั้นแถบนี้ก็ไปตามนี้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวจะขัดสีให้สักรอบหนึ่งละกันมีสเกิร์ตให้รอบคันเท่ๆด้วยนะครับมีตัวคิ้วกันกระแทกตามสเปคโรงงานให้มาเรียบร้อยมือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเรียบๆไม่มีปุ่มอะไรให้นะฮะ ตัวกระจกด้านบนฟิล์มไม่แน่ใจเนาะเจ้าของเดิม ต้องบอกว่าตอนที่ให้มาฟิล์มไม่สวยนะอันนี้เราลอกทิ้งให้เลยนะครับลอกทิ้งโชว์ให้เห็นภายในกันใสๆนะครับเคาะไปก็ยังบางใช้ได้นะครับตัวล้อรุ่นนี้ตัว G จะได้ดิสเบรก4ล้อหน้าหลังเลยนะครับตัวแม็กก็ลายนี้เลยนะครับแม็กสีเทาเข้มนะสวยๆเลยนะครับก็เรียบร้อยดีไม่มีถลอกอะไรรุนแรงยางเจ้าของเดิมให้มาเป็น BF Goodrich รุ่น Advantage Touring เบอร์ 185 60 R15 นะครับล้อแม็กขอบ15 ยางถือว่าโอ้ยค่อนข้างยังใหม่ปี 2022 ปลายปีเท่านั้นเองนะแล้วก็ดอกเหลือเยอะมากครับเพราะว่าเขาวิ่งน้อยด้วยนะฮะดอกมาเต็มเลยฮะใช้กันยาวๆ3ปีได้แน่นอนนะครับ หลังคาดูแล้วก็เรียบร้อยใช้ได้นะฮะไม่มีริ้วไม่มีรอยไม่ต้องทำอะไรเคาะไปยังบางๆใสๆนะครับกระจกข้างก็จะเรียบๆมีไฟเลี้ยวให้เท่ๆด้วยนะครับล้อแม็กด้านหน้าก็ดิสเบรกเช่นกันแม็กหน้าก็สวยสมบูรณ์ใช้ได้ไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรเลยได้ยาง BF Goodrich ปี 2022 ปลายปีนะฮะแล้ววิ่งน้อยครับเพราะฉะนั้นดอกเต็มๆครับนี่ดอกสวยมาก ยังลึกยังสวยยังนิ่มนะใช้ได้อีก3ปีแน่นอนโครงสร้างกันต่อประตูเปิดมาแล้วด้านหลังนะฮะขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบอยู่ครบตลอดทั้งแนวนะฮะซอกในก็เดิมๆเลยครับแห้งๆใสๆไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักอะไรเสากลางขวาขอบยางดึงออกมาครับอึ๊บเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกด้านในนะฮะก็เดิมๆฮะน็อตไม่มีถอดอะไรน็อตไม่มีขยับอะไรสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเกา เสาหน้าขวาครับขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ และสวยงามตลอดทั้งแถบเลยซอกในแห้งสนิทครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไรนะฮะด้านหลังฮะนอกจากสเกิร์ตแล้วก็จะมีสปอยเลอร์มาให้เราเท่ๆด้วยนะฮะหล่อเลยนะครับเป็นตัว G นะฮะ ด้านหลังก็ไฟท้ายซ้ายขวาสวยใช้ได้ นะครับ มีสปอยเลอร์มาให้สปอยเลอร์มีถลอกเบาๆแต่ว่าดูแล้วเล็กน้อยเดี๋ยวแต้มสีให้นะฮะสปอยเลอร์ใช้วิธีแต้มสีเอาละกันฝาโปรงหลังสะเก็ดเบาๆแต้มสีเอา นะฮะ ก็ กันชนเป็นไงกันชนโอเคนะสีสันใช้ได้สเกิร์ตด้านหลังก็โอเคมีขนแมวนิดหน่อยช่างมันนะฮะแต้มเอาอันนี้แต้มไปนะครับฝั่งนี้โอเคเรียบร้อยมีเซ็นเซอร์หลังมาให้ด้วยนะครับฝาโปรงหลังเปิดปิดนี่ยังไม่มีปุ่มที่รีโมทนะฮะต้องเปิดปิดด้วยกุญแจหรือว่าไปดึงจากด้านในนะฮะ อ่ะเปิดออกมาแล้วก็ตะเข็บเดิมๆครับซ้ายขวาแห้งสนิทนะฮะน็อตฝาโปรงไม่มีถอดไม่มีขยับกระจกเดิมของโตโยต้าฮะแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะรูกลมคมกริบฝาโปรงผิวแห้งสนิทน็อตไม่มีขยับไม่มีถอดตะเข็บซ้ายขวาแห้งๆเดิมๆอ้าวมุดเข้าไปด้านในเดิมหมดครับเม็ดอาร์คสวยงามแห้งๆเลยไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรนะฮะ พรมพื้นก็ยังสวยใช้ได้นะฮะ เปิดขึ้นมาแล้วอ้าวไม้องไม้อัดอะไรนี่ยังสวยมากนะครับมีล้อไหลให้ด้วยรุ่นนี้เป็นล้อกระทะนะ แผ่นโฟมสวยงามแนวซิลิโคนด้านหลังแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมทุกอย่างแห้งเดิมจากโรงงานนะครับสติกเกอร์สวยๆเลยด้านในซอกด้านในเดิมหมดนะฮะสติกเกอร์สวยๆซ้ายขวาแห้งสนิทนะครับแถบซ้ายเท่าที่ดูก็ใช้ได้ก็เรียกว่าคันนี้น่าจะทำแค่สเกิร์ตด้านหน้าชิ้นเดียวเท่านั้นเองที่เหลือรอบคันก็ขัดสีให้ละกันนะฮะที่เหลือไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะเคาะไปจัดว่าก็โอเคนะใช้ได้ตามอายุต้องเคยเก็บสีกันบ้างแหละนะกระจกข้างมีไฟเลี้ยวให้นะฮะมือจับก็สีเดียวกับตัวรถเนาะแล้วก็ฟิล์มตอนเข้ามาไม่สวยอันนี้เราลอกทิ้งให้อย่างเดียวนะฮะท่านไปติดกันเองดิสเบรก4ล้อหน้าหลังนะฮะแม็กหลังก็สวยครับไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรได้ยาง BF Goodrich ปลายปี 2022 นะครับ ดอกก็ยังเหลือค่อนข้างเยอะค่อนข้างสวยใช้กันได้อีกหลายปีแน่นอนนะครับล้อสุดท้ายก็สวยเรียกว่า4ล้อสวยมากครับขับฝีมือเลยไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรนะครับสมบูรณ์มากๆยางปี 2022 ปลายปีดอกยังเหลือเยอะครับดอกยังสวยยังเต็มใช้กันได้อีกยาวๆนะฮะประตูหลังซ้ายเปิดออกมาแล้วครับขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามขอบยางดึงออกมาเห็นเม็ดอาร์คสวยงามเสากลางซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในครับสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเก่าผลิตและประกอบประเทศไทยผลิตมกราคม 2013 เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีรหัสเครื่องยนต์ 1NZ ครับเลขตัวถัง MR053 ลงท้าย 5403536 นะครับสวยงามซอกในน็อตเดิมทุกตัว ไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรเลย เสาหน้าซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่คร บตลอดทั้งแนวสวยแห้งเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ภาษีต่อแล้วขอบคุณเจ้าของเดิมมากหมดมีนาคมปีหน้าใช้กันยาวๆกระจกยังเดิมๆอยู่ของโรงงานจากโตโยต้าดูห้องเครื่องกันมาดูเครื่องยนต์ที่ว่ากันว่าอึดถึกทนที่สุดแล้วนะฮะนั่นก็คือเครื่องยนต์ VVTi 1,500 cc 1.5 ลิตรนะฮะ109 แรงม้าเติมได้ถึง E20 ประหยัดสูงสุดถึง 16 กิโลเมตรต่อลิตรคันนี้ได้ไมล์แท้ครับ 70,000 โลไม่เคยติดแก๊สครับแล้วให้ดูโครงสร้างกันเลยนะว่าเดิมทุกเม็ดจริงๆน็อตไม่มีขยับไม่มีถอดเลยแก้มขวาน็อตเดิมทุกตัวไม่มีกระชอกเลยคานขวาน็อตเดิมไม่มีกระเทือนนะครับเบ้าโช้ค 0R คมๆรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามแห้งสนิทเดิมจากโรงงานเบ้าโช้คสวยงามเม็ดอาร์คเรียงตัวชัดเจนแชสซีแห้งสนิทสวยงามคานเดิมหมดเลยนะฮะแห้งสนิทคานกลางคานซ้ายคานขวาทุกอย่างคือแห้งเดิมสนิทเลยนะฮะแบตเตอรี่ถ้าเกิน6เดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยเกินหรือยังยังไม่เกินนี่เพิ่งพฤษภานี่เอง เดือน5ปี67เขาเพิ่งเปลี่ยนมาไปตามนี้เลยนะครับแก้มซ้ายก็น็อตเดิมนะฮะไม่มีขยับอะไรเบ้าโช้คเม็ดอาร์คสวยงามตัวอักษร 0L คมๆซอกในน็อตเดิมนะแม้แต่ฝากระโปรงน็อตยังเดิมเลยครับโอ้โหสุดยอดไม่เคยถอดไม่เคยขยับเลย11ปีแล้วนะฮะด้านใต้แห้งสนิทนะฮะรูกลมรูคมสติกเกอร์ครบทุกแผ่นเลยอ่ะกันร้อนนี่ยังเนียบอยู่เลยนะฮะสติกเกอร์เนียนทุกแผ่นไม่มีงัดแงะแกะกาวฝาแท้สลักโตโยต้าสติกเกอร์ครบทุกแผ่นแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะน็อตไม่มีสะเทือนแม้แต่ตัวเดียวสุดยอด ใส วิ่งน้อยและเดิมมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูด้านในกันไปตามสเปคจริงๆน่าจะเบาะผ้าหรือเปล่าเดี๋ยวไม่แน่ใจตัว G แต่ที่แน่ๆคือเบาะชุดนี้ไม่ใช่ของผมทำ ท่านเจ้าของเดิมให้มาแบบนี้เลย เป็นสเปคโรงงานหรือเขาทำเองผมไม่มั่นใจนะฮะแต่ว่าอันนี้คือเขาให้มาแบบนี้เลยเราฟอกขึ้นมาอย่างเดียวโดยรวมใช้ได้นะมีริ้วมีรอยก็แน่นอนตามอายุนะต้องมีขีดข่วนมีริ้วรอยนิดหน่อยแต่ภาพรวมมันโอเค มันยังสวยดูดีก็ไปตามนี้เลยนะฮะ ส่วนแผงนะฮะก็จะตรงด้านข้างก็จะเป็นผ้านะฮะอันนี้ตามสเปคโรงงานแน่นอนที่เหลือก็เป็นพลาสติกโทนสีดำเลยนะฮะถ้าปี 13 นี่ก็จะได้โทนสีดำสวยๆเลยนะมือจงมือจับมีรอยบ้างก็ตามอายุแต่ดูแล้วยังดูดีใช้ได้นะฟิล์มไม่มีนะเราลอกทิ้งให้อย่างเดียวท่านไปติดกันเองด้านหลังแผงโอเคสวยเรียบร้อยสเปคเดิมๆโรงงานหมดรวมถึงเบาะเช่นกันนะฮะเจ้าของเดิมให้เรามาแบบนี้โดยรวมถือว่ายังค่อนข้างดูดีมากๆเลยนะครับค่อนข้างเรียบร้อยหัวหมอน2ตำแหน่งตรงกลางเป็นที่เท้าแขนร่องวางแก้วน้ำโยนของไปด้านหลังไม่ได้นะฮะทดสอบนั่งด้านหลังนะฮะเหมือนเดิมถอยเบาะคนขับสุดรางปรากฏว่ายังเหลือครับเข่ายังไม่ติดโอเคนะถือว่าใช้ได้อยู่แม้ว่าจะเป็นรถเล็กแต่ห้องโดยสารก็ถือว่าโอเคครับ ไม่ได้เล็กตามนะฮะก็ดูแล้วนั่งพอดีพอดีสบายๆอาจจะไม่ใหญ่เหมือนอัลติสนะฮะเพราะว่ามันเป็นไซส์เล็กเครื่อง 1,500 มันก็ประมาณนี้เนาะถ้าจะนั่งสบายบอกคนขับขึ้นไปนิดนึงแล้วกันแต่โดยรวมผมว่าใช้ได้นะฮะก็เหมาะสมกับขนาดนะห้องโดยสารก็กระทัดรัดพอดีพอดีไม่เล็กจนเกินไปตัวเบาะโอเคนะฮะเจ้าของเดิมให้มาค่อนข้างยังดูดีเรียบร้อยมีเหี่ยวมีย่นบ้างก็ตามกาลเวลาแผงประตูโอเคครับยังสวยใช้ได้เป็นสเปคเดิมโรงงานทั้งหมดเลยแผงประตูสุดท้ายหน้าซ้ายก็เรียบร้อยสวยงามเนียนๆใช้ได้ตัวเบาะหน้าซ้ายก็ให้มาแบบนี้เลยนะสำหรับเจ้าของเดิมเราฟอกขึ้นมาก็โอเคโดยรวมถือว่ายังสวยมีริ้วรอยบ้างเบาๆแต่ภาพรวม 90% ยังดูดี ไปลองขับกันรุ่น G ก็จะเป็นกุญแจเสียบแบบนี้นะฮะกุญแจสำรองมีให้นะฮะ สตาร์ทขึ้นมาแล้วใหม่ 70,000 กว่าโลโอ้โหทำได้ยังไงฮะรถ 11 ปีใหม่ 70,000 โล ได้รถบ้านมือเดียวด้วยเปิดแอร์ก่อนรุ่นนี้ไม่มีแอร์ดิจิตอลนะฮะมีแต่แอร์ manual ทั้งหมดท็อปแค่ไหนก็ต้องบิดนะปรับความแรงได้4ระดับปรับได้2ทิศทางนะฮะปรับอุณหภูมิแบบ manual แต่เย็นสบายเหมือนกันนะครับคอนโซลด้านหน้ารุ่นนี้จะเป็นพลาสติกสีเทาเข้มเกือบดำเนียนๆเลยยังสวยใช้ได้มาพร้อมถุงลมนิรภัยคู่พร้อมเบรก ABS และดีไซน์ที่ผมชอบมากเลยนั่นก็คือการวางเรือนไมล์ไว้ตรงกลาง ทำให้เรามีทัศนวิสัยในการขับค่อนข้างดูสบายตาค่อนข้างโล่งเลยขับง่ายมากนะนี่ถือว่าเท่และมีประโยชน์มากนะครับ ส่วนหน้าจอด้านล่างขายกันแบบคลาสสิกฮะในยุคนั้นอาจจะยังไม่ได้ฮิตระบบสัมผัสก็เลยจะเป็นแค่ CD MP3 เท่านั้นเองเป็นสเปคเดิมโรงงานยังใช้ได้นะครับ
สนใจติดต่อโฆษณาโทร
โอเคเครื่องเสียงยังใช้ได้ด้านล่างซ้ายขวามีช่องเก็บของอเนกประสงค์ให้คล้ายๆยาริสเลยเนาะมีถลอกบ้างเบาๆนะฮะตามกาลเวลา 11 ปีมีกันบ้างแต่ภาพรวมถือว่ายังดูดีมากหัวเกียร์ยังสวยมากนะครับ แล้วก็ตัวด้านล่างจะเป็นเกียร์ดั้งเดิมไม่ใช่ CVT นะครับยุคนั้นจะเป็นเกียร์ดั้งเดิม4 speed ออโต้ก็ข้อดีคือทนไม้ทนมือออกตัวดีพละกำลังดีนะอัตราเร่งดี 1 2 3 4 นี่แค่นี้จบเลยนะมี AUX มาให้ตรงนี้1รูกับ power outlet อีก1นะครับเบรกมือก็ตามมาตรฐานเก๋งเล็กเนาะที่เท้าแขนเป็นพลาสติกแข็งๆเลื่อนไม่ได้นะฮะด้านในโล่งๆไม่มีพอร์ตอะไรแล้วก็ด้านหลังมีร่องวางแก้วน้ำให้อีก1นะครับส่วนพวงมาลัยนะฮะตัว G จะให้ multifunction มาด้วยเพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงได้นะฮะแค่นั้นขวาจะเรียบๆไปโลโก้ยังสวยนะแอร์แบ็กยังสวยมากแล้วก็ปี 1213 นี่พวงมาลัยจะดีไซน์เท่กว่าเดิมนะมีตัดด้านล่างเบาๆแล้วก็ทรงตรงกลางจะดูค่อนข้างทันสมัยเนื้อพวงมาลัยสวยมากนะครับ เป็นหนังสีออกเทาเข้มยังดูดีมากๆเลยไม่มีถลอกไม่มีลอกอะไร ปรับได้2ทิศทางมั้งขึ้นกับลงจบนะฮะด้านซ้ายด้านขวาที่ชอบอย่างคือมีร่องวางแก้วน้ำมาให้สะดวกสบายมากๆกระจกไฟฟ้า4บานออโต้1บานคนขับ central lock มีให้กระจกมองข้างปรับด้วยระบบไฟฟ้านะฮะแล้วก็ได้พับไฟฟ้าเช่นเดิมนะครับโอเค กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกนะฮะแล้วก็ตัวด้านบนจะมีไฟด้านหน้าคู่หนึ่งตรงกลางอีกหนึ่งโอเคที่บังแดดเป็นสีเทามีกระจกให้ ฝั่งละข้างโอเคซ้ายขวามีครบเพดานเป็นสักหลาดสีเทาสวยมากยังดูดียังเนียบอยู่เลยเนาะเจ้าของเดิมทำอะไรป้าย B Quick เมื่อไหร่เนี่ย28 ธันวา65หรือ66ไม่รู้นะ65 6อะไรวะเนี่ย พิษโลก66 65นะฮะ 74,000ตอนนั้นแล้วก็ไม่ได้วิ่งอะไรเลยนะถ่ายน้ำมันเครื่องไส้กรองอากาศอะไรเนี่ยตั้งแต่ปลายปี65นะฮะถึงอีกทีหนึ่ง 84,000นะฮะโอ้ยไกลเลยนะก็จอดซะเยอะตอนนี้เพิ่งขยับไปแค่ 2,000 กว่าโลเองนะฮะตั้งแต่เข้า B-Quik นะอ่ะเก๊ด้านซ้ายมีอะไรให้เรา มีแฟ้มให้นะฮะมีคู่มือให้นะครับ มีคู่มือใช้งานนี่นะฮะมีให้เนาะคู่มือแบบเวอร์ชั่น ยุคเก่าที่ยังมีให้ด้วยนะฮะ ไม่โทรเช็คศูนย์เรียบร้อยไม่แท้แน่นอนนะครับสำเนารถกันหน่อยคันนี้ซื้อเงินสดเลยฮะผู้ชายขับมือแรกมือเดียวโมเดลผลิตปี 2013 แท้ครับ น่าป้ายเดิมพิษโลกนะฮะตอนนี้กำลังจะย้ายเป็นป้ายกรุงเทพให้จดทะเบียนก็ 2013 เช่นกันสีขาวเดิมโรงงาน ป้ายนี้ป้ายประมูลนะฮะไม่ได้ให้นะฮะอันนี้เราต้องทำคืนเจ้าของเดิมเขานะเดี๋ยวเรามีป้ายกรุงเทพเลขใหม่ให้นะฮะเลขตัวถัง MR 053 540 3536 เครื่องยนต์ 1NZY 743525 ครับเบนซิน 4 สูบ 1,500 cc 109 แรงม้าฮะลองขับกันเลยไปตัวนี้เครื่องยนต์ 1.5 ลิตร 109 แรงม้านะฮะเป็นเครื่อง VVTi ยุคแรกๆเลยซึ่งก็ค่อนข้างประหยัดอยู่แล้วล่ะแล้วก็ทนไม้ทนมือมากๆอัตราเร่งดีเลย ว้าออกตัวพุ่งใช้ได้นะฮะการใช้งานค่อนข้างยืดหยุ่นขับได้ทั้งทางใกล้ทางไกลเบรกจึกเลยนะ โอเคเครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นใช้ได้นะฮะคันนี้กล้องหลังไม่มีนะฮะเพราะว่าเป็นรถ gen เก่าแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแถมกล้องหลังให้ด้วยละกันนะครับชีวิตพิเศษเฉพาะคนดูคลิปนี้เลยพวงมาลัยโอเคฮะก็ไม่หนักค่อนข้างเบาใช้ได้ขับง่ายสบายๆเนาะ แล้วก็เรื่องความคล่องตัวแน่นอนฮะสุดยอดอยู่แล้วรถไซส์นี้นะฮะ การกลับรถในพื้นที่แคบๆนี่ไม่ใช่ปัญหาเลยเหวี่ยงกันได้แบบนี้สบายๆเหลือๆเลยนะฮะนี่ไม่ได้หักหมดด้วยนี่ดูดิ นี่สบายเลยวงเลี้ยวแคบสุดๆครับ เรียกว่าเล็กประหยัดกระทัดรัดและคล่องตัวมากๆเลยนะฮะและจุดขายที่สำคัญที่สุดครับอะไหล่ถูกมากตัวนี้อะไหล่ถูกที่สุดแล้วนะฮะแล้วกลไกง่ายไม่ซับซ้อนเรียกว่ากินง่ายอยู่ง่ายทนไม้ทนมือวันนี้ไม่แค่ 70,000 โลเท่านั้นเองนะฮะใครอยากได้รถเก๋งที่คุ้มๆแบบนี้เดี๋ยวไปดูราคากันไป Toyota Vios โฉม 2 ตัวสุดท้าย Minor Change ครับปี 2013 นี่คือสุดยอดแล้วที่สุดของความอึดถึกทนของเครื่องยนต์ เพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับคนที่อยากได้ที่มันทนทานใช้งานง่าย ไม่วุ่นวาย กินง่ายอยู่ง่ายและประหยัดน้ำมันนะฮะ กับคันนี้เลย 2013 Toyota Vios 1.5G Auto ไมล์ 70,000 คันนี้ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะ แล้วไมล์น้อยสุดๆเลยฮะ 70,000 กิโลเมตรแท้ๆฮะ ตัวนี้ตัว G ด้วยนะฮะ ตัวเกือบท็อปเลย ออกห้างรถใหม่ป้ายแดง 690,000 บาท โมเดลผลิตก็ปี 2013 แท้ ๆ เลย เรียกว่าเป็นล็อตท้าย ๆ เป็น minor change โฉมสุดท้ายของโฉมนี้เลยนะฮะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 70,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ วันนี้ราคาหน้าร้าน Walk in เราตั้งขาย 239,000 บาท พิเศษกันไปเลย ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดีครับ ราคาพิเศษลดเลยครับ เหลือเพียง 219,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถ0บาทได้เหมือนเดิมนะฮะแต่คันนี้อายุรถเกิน 10 ปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้บริษัทตัวแทนเขาไม่ได้รับ เดี๋ยวเรารับประกันเองละกัน 3 ส่วนนะฮะ เรารับประกันเครื่องยนต์เกียร์ และกล่อง ECU ให้นานสูงสุด 6 เดือนหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับ เช่นเคย เดี๋ยวเอาเข้าศูนย์โตโยต้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เป็นลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคยใครอยากได้รถที่มันอึดถึกทนและประหยัดน้ำมันและราคาเบาๆ ก็อย่าพลาดนะครับ คันนี้ add ไลน์เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่าย ๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศิลปกรรถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com